สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องวุ่นๆระหว่างไทยกับเขมรที่ยังมีประเด็นกันอยู่เป็นระยะเป็นระยะนะครับ ก็อย่างที่เราทราบมันมีหลายเรื่อง ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนจะสงบ แต่ว่าจะสงบหรือเปล่ามันไม่สามารถไว้ใจได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเผลอเมื่อไหร่เขาอาจจะมีการจัดการหรือทำอะไรบางอย่างก็ได้ และแน่นอนนะครับตรงบริเวณชายแดนเนี่ยโดยความที่เศรษฐกิจบ้านเขาไม่ดีก็มีการลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศอะไรต่างๆ จับได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ขณะที่ของทางฝั่งไทยจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับ หากจะมีใครที่เดือดร้อนเนี่ยก็คงจะเป็นกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่เคยไปทำงานเป็นพวกแก๊ง call center พอปิดด่านเนี่ยก็ไม่สามารถกลับเข้าไปทำได้ แล้วก็ยังมีความพยายามที่จะกลับเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีข่าวว่าจะมีพวกคนเขมรหรือว่าจะมีชาวจีน ซึ่งมาจากแก๊ง call center แหละ ก็เข้ามาในไทยแล้วก็มาชักชวนคนไทยพาไปจะลักลอบปรากฏว่าโดนจับได้บางทีก็แค่ไปสแกนหน้าแล้วก็กลับมานะครับ เยอะแยะมากมาย จนกระทั่งหลายคนมองว่ารัฐบาลเขมรเนี่ยไม่จริงใจที่จะตรวจสอบหรือจัดการในเรื่องนี้ปราบปรามหรือว่าอะไรต่างๆ จนกระทั่งสหรัฐเขาก็มาแฉนะครับ คือเหมือนกับว่าสหรัฐโดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเหมือนมีท่าทีที่ดีกับกัมพูชา ก็ต้องบอกว่ามันคนละส่วนกันนะครับ คือฝั่งส่วนทำงานระดับไหนระดับไหนเนี่ยก็แล้วแต่นโยบายส่วนเรื่องของการปราบปรามเนี่ยทางสหรัฐเขาก็จะปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้ว ส่วนเรื่องของภาษีหรืออะไรหรือเรื่อง การความไม่สงบหรืออะไรประมาณนี้สหรัฐเขาก็อยากจะไกล่เกลี่ยมันก็คนละเรื่องกัน แต่ล่าสุดอย่างที่ทราบนะครับว่าทางสื่อของสหรัฐเขาก็ได้มีการรายงานเรื่องของทางเขมรหรือว่าอะไรต่างๆ นานานะครับแล้วอย่างที่ผ่านมาก็คือมีรายงานว่าจีนอาจจะช่วยเหมือนจะช่วยเหลือทางกัมพูชาหรือไม่ก่อนที่จะเกิดการปะทะกัน แล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์ก็คือพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆ เรียกว่าทำเอาเขมรนี่มีหน้าหงายกันไปเลย โดยสหรัฐเขาก็กล่าวหาว่ามีการสมคบคิดกันนะครับ คือสหรัฐเนี่ยให้กัมพูชาอยู่ tier 3เลยว่ามีการสมคบคิดเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างเป็นระบบ ซึ่งก็ต้องบอกว่า คือต้องดูท่าทีของทางเขมรนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยาไงจะปล่อยเฉยหรือว่าอะไรยังไง เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยกล่าวหารัฐบาลกัมพูชาสมคบคิดค้ามนุษย์อย่างเป็นระบบเพื่อเปิดทางให้เกิดอาชญากรรม โดยในรายงานการค้ามนุษย์หรือ TIP Report ประจำปี 2025 เผยแพร่เมื่อวันที่ 29 กันยายน 68 กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยังคงจัดกัมพูชาให้อยู่ใน tier 3 คือกลุ่มประเทศที่ประสบปัญหาการค้ามนุษย์อยู่ในระดับต่ำที่สุด รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงได้ประโยชน์ทางการเงิน การจากปฏิบัติการค้ามนุษย์ต่างๆ นานา ส่วนเจ้าหน้าที่อื่นๆข่มขู่เหยื่อพยานและกลุ่มประชาสังคมทั้งหลายที่ทำงานต่อสู้กับการหลอกลวงทางออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ อีกทั้งคณะกรรมการต่อต้านการค้ามนุษย์แห่งชาติของกัมพูชาเองได้ยอมรับเมื่อช่วงต้นปีมีเหตุค้ามนุษย์เพิ่มขึ้นในปี 2024 พร้อมระบุจนถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2025 พวกเจ้าหน้าที่ก็ได้เล็งเป้าสถานที่ต่างๆ 72 แห่งทั่ว 18 จังหวัด ควบคุมผู้ต้องสงสัยมากกว่า 3,000 คนที่มาจากประเทศต่างๆ 19 ชาติ ด้านนายฮุนมาเนสนายกรัฐมนตรีกัมพูชายอมรับในเดือนธันวาคม 2024 ว่ากัมพูชากำลังถูกใช้เป็นฐานสำหรับการค้ามนุษย์และรับปากจะไม่อดทนกับอาชญากรรมข้ามชายแดนทุกรูปแบบแต่ถึงกระนั้นเมื่อปีที่แล้วกระทรวงการคลังสหรัฐได้อายัดทรัพย์ลียงพักนักธุรกิจและวุฒิสมาชิกจากพรรครัฐบาลและธุรกิจของเขาหลายอย่างตกอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรตามคำกล่าวหาค้ามนุษย์ฟอกเงินใช้แรงงานบังคับและฉ้อโกงทางออนไลน์คิดดูนะครับว่าเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นวุฒิสมาชิกของทางจากพรรครัฐบาลด้วยแล้วก็ยังมีอะไรแบบนี้แล้วถ้าเป็นบุคคลภายในพรรคหรือเป็นระดับผู้นำหรืออะไรเงี้ยจะเหลือเหรอน่าจะรู้เห็นหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ